อ่ะล่ะค่ะเอ่อวันนี้ก็เข้าเรียนวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ รหัสวิชา สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง ขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ อ่ะเราไปดูบทที่หนึ่งกันนะคะ อ่าบทนี้เราจะเรียนทั้งหมด สิบ หน่วยด้วยกันนะคะอ่ะวันนี้เรามาเรียนหน่วยแรกกันก่อน หน่วยแรกก็จะเป็นหลักอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการปฏิบัติงานอาชีพนะคะอ่ะเราไปดู PowerPoint กันเลย อ่ะทุกคนเห็น PowerPoint ไหมคะ อ่ะโอเคเห็นนะคะ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะ อ่ะโอเค หน่วยนี้ก็จะเป็นหน่วยที่หนึ่งเนาะ เปิดไปหน้าที่สองเลย อ่ะโอเค เราไปดูหลัก อันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่หนึ่งเนาะ หน่วยแรกของวิชานี้ก็จะเป็นหลักอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการปฏิบัติงานอาชีพเนาะ <coughs> ก็เราจะมาเกริ่นกันก่อนว่าหน่วยนี้มันเป็นเกี่ยวกับอะไร ก็คือมีการ เมื่อเราเป็นประเทศที่เป็นไปตามการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการดำเนินชีวิตของคนเนาะที่แตกต่างไปจากสมัยโบราณเนาะก็มีคนออกมาทำงานนอกบ้านมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคเอ่อได้มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้งานเนาะก็มีรวมถึงมีการนำเครื่องจักรที่ทันสมัยมากขึ้นมาใช้ในการผลิตสินค้าของเรานะคะอพอเมื่อเราทำงานไปได้สักพักหนึ่งก็ต้องเผชิญกับสภาวะที่บางครั้งเนี่ยก็จะเป็นอันตรายแก่สุขภาพร่างกายของเรารวมถึงสุขภาพจิตใจของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยฝ่ายของนายจ้างนะคะและก็ลูกจ้างเนี่ยก็ควรให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตามหลักอาชีวะอาชีวนามัยนะคะ เพื่อทำงานด้วยความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะเราไปดูความหมาย ความหมายของอาอาชีวอนามัยคำว่าอาชีวะหมายถึงการประกอบอาชีพ การเลี้ยงชีพ หรือคนที่ประกอบอาชีพทุกสาขานะคะ ทุกอาชีพที่ทำงานนั่นเองอ่ะส่วนคำว่าอนามัย ในที่นี้ก็จะหมายถึงสุขภาพ ความไม่มีโรคต่างๆรวมถึงความสมบูรณ์ทั้งทางร่างกายจิตใจ นะคะ ของผู้ประกอบอาชีพนั้นๆอ่ะเมื่อดังนั้นมารวมกันคำว่าอาชีอาชีวนามัยก็จะหมายถึงงานที่เกี่ยวกับการส่งเสริมควบคุมเนาะดูแลป้องกันโรคป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็ดำรงรักษาสุขภาพร่างกายของผู้ประกอบอาชีพเนี่ยให้มีความปลอดภัย มีสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะต้องทราบก็คือ ก็จะมีหน่วยงานนะคะ หรือว่าองค์การแรงงานระหว่างประเทศเนี่ยเข้ามา ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ International Labour Organization หรือตัวย่อคือ ไอ แอล โอ นั่นเอง หน่วยงานนี้ก็จะ หมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่ส่งเสริมหรือทำรงไว้ทางด้านสุขภาพกายสุขภาพใจและสังคมที่ดีของผู้ประกอบอาชีพทั้งหมด นะคะ หน่วยงานหนึ่งที่ที่เกี่ยวข้องก็คือ องค์การอนามัยโลก หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า World Health Organization ตัวย่อคือ ดับเบิลยู เอช โอ นะก็ทำงานควบคู่กับองค์การแรงงานระหว่างประเทศนั่นเอง อ่ะขอบข่ายลักษณะงานของงานอาชีวนามัยก็มีทั้งหมดห้าด้านด้วยกันอ่ะเราไปดูกันต่อ ห้าด้านเนาะที่เกี่ยวกับ ดับเบิลยู เอช โอ ก็หนึ่งก็คือเป็นงานส่งเสริมเนาะ ส่งเสริมอะไรบ้างส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพเนี่ยมีสุขภาพกาย จิตเนาะที่แข็งแรงตลอดจนความเป็นอยู่ที่ดีในสังคมนั่นเอง สองก็จะเป็นงานป้องกันเนาะป้องกันยังไงป้องกันไม่ให้ผู้ประกอบอาชีพเนี่ยมีสุขภาพเนาะไม่ว่ากายจิตเนาะเสื่อมโทรมหรือผิดปกติ นั่นเองที่เกิดจากการทำงานเนาะ สามก็จะเป็นงานปกป้องคุ้มครอง เนาะผู้ประกอบอาชีพเนี่ยให้มี การทำงาน เนาะ ที่ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนั่นเองหรือจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคไข้เจ็บได้เนาะ สี่ก็จะเป็นการจัดการทำงาน เนาะก็จะเป็นการจัดสภาพแวดล้อมในการทำงานต่างๆให้เหมาะสมกับร่างกายแล้วก็จิตใจของผู้ประกอบอาชีพให้มากที่สุด อ่ะห้าก็จะเป็นการปรับคนเนาะให้มีความเหมาะสมกัน ปรับงานกับคนให้มีความเหมาะสมกัน นั่นเองอ่าโดยให้ <coughs> จัดคนที่มี ประสบการณ์มีความชำนาญชำนาญในด้านงานนั้นๆเนาะให้มาจัดให้เหมาะสมกันนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นห้าด้านที่องค์การอนามัยโลกได้กำหนดขอบข่ายเอาไว้นั่นเอง อ่ะต่อไป ต่อไปก็จะเป็นความปลอดภัยเนาะ ความปลอดภัยต่างๆในการปฏิบัติงานนั่นเอง ก็คือความปลอดภัยในการปฏิบัติงานเนี่ยก็คือจัดสภาพการทำงาน เนาะให้เหมาะสมไม่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่างๆไม่ว่าจะมาจากตัวของเครื่องจักรเครื่องมือมลพิษ เนาะที่จะส่งผลหรือได้รับอันตรายเนี่ยขณะทำงาน หรือได้รับบาดเจ็บหรือจนถึงขั้นเสียชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายที่ตามมา เนาะจนถึงขั้นที่ การผลิตสินค้าเนี่ยหยุดชะงักลงนั่นเอง การสร้างความปลอดภัยในการทำงานเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพเนาะก็จะส่งผลให้การปฏิบัติงานเนี่ย มีความสุขเนาะ ผลที่ตามมาก็คือสินค้าที่ได้เนี่ยมีประสิทธิภาพนั่นเอง อ่ะถ้าเรามีอ่าถ้าเราจัด ความปลอดภัยในการทำงานให้แล้วเนาะก็จะปราศจากตัวของอุบัติเหตุได้ในที่สุด อ่ะอุบัติเหตุคืออะไรอุบัติเหตุหรือ accident ก็คืออ่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดเนาะเกิดขึ้นแล้วก็มีผลกระทบต่ออะไรบ้างต่อทรัพย์สินการบาดเจ็บการเสียการเสียชีวิตของคนเนาะดังนั้นผู้ปฏิบัติงานจึงมีความต้องมีความระมัดระวังเนาะไม่ว่าจะเป็นตอนทำงานกับเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆเนาะหากไม่มีความรัดกุมหรือเลินเล่อประมาท นะก็ทำสิ่งตามมาก็คือ มีผลเสียมากมาย อันดับแรกมาจากใคร ผลเสียโดยตรงก็คือมาจากตัวของบุคคลบุคคลเองก็ได้แก่ใครบ้าง ได้แก่ผู้ปฏิบัติงานเนาะ ก็ถือว่าเป็น ตัวหลักเลยที่จะได้รับอุบัติเหตุโดยตรงเนาะ ก็มีการสูญเสียทางด้านร่างกายบ้างเนาะเกิดการเจ็บป่วยได้นั่นเอง ถ้าเกิดบุคคลนั้นขาด สภาวะร่างกายที่ไม่เหมาะสมต่อการทำงานเช่นอะไร อดนอนไม่สบายเนาะ มีความทุกข์เหม่อลอย เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยในการทำให้บุคคลเนี้ยเกิดอุบัติเหตุได้ นั่นเอง อ่ะ สิ่งที่ก่อเกิดอุบัติเหตุ ประการที่สองก็คือตัวของสภาพแวดล้อม เนาะคืออะไรคือองค์กรสถานที่ต่างๆในการทำงาน เนาะ ที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุเช่นอากาศถ่ายเทได้ไม่สะดวก อะไรอีกการวางผังของโรงงานที่ไม่ดีเนาะ อะไรอีกการก่อสร้างหรือต่อเติมที่ไม่ได้มาตรฐานนะ แล้วก็อะไรอีกไม่มีเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์เตือนภัยต่างๆ ทั้งนี้รวมถึงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติอะไรอีกเช่นน้ำท่วมฝนตกหนักแล้วก็รวมถึงฟ้าผ่าด้วยเนาะอันนี้ก็รวมอยู่ในสภาพแวดล้อมที่จะก่อเกิดให้ที่จะก่อเกิดอุบัติเหตุได้อ่ะ ประการที่สามมาจากใคร มาจากตัวของเครื่องมือเครื่องจักรที่เราทำงานด้วยทุกวันนี้แหละ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานเนี่ยเก่าแล้วก็เสื่อมสภาพ แล้วก็เครื่องมือเครื่องจักรเนี่ยขาดประสิทธิภาพเนาะ ไม่ได้มีการตรวจเช็คอยู่ตลอดเวลา เนาะ แล้วก็ไม่มีตัวของเครื่องป้องกันอันตรายต่างๆที่ขณะผู้ปฏิบัติงานเนี่ยทำอยู่ นั่นเอง อ่ะต่อไป ก็จะเป็นตัวของ อ่ะมีอะไรบ้าง สภาพเนาะสภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัย อ่ะ มาจากการกระทำที่ไม่ปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานเช่นอะไรขาดความรู้เนาะ ทำงานไม่ถูกวิธีลัดขั้นตอนไปบ้างไม่รู้วิธีการทำงานของเครื่องจักรนั้นๆนะ แล้วก็การไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบนั่นเอง รวมถึงการทำงานโดยใช้อุปกรณ์โดยไม่ใช้อุปกรณ์ส่วนบุคคลเนาะ โอเคอาจจะไม่ใส่หน้ากากเป็นต้นเนาะ ขณะเชื่อมเหล็กก็ไม่ใส่หน้ากากเชื่อมเป็นต้นอะอะไรอีก การประมาทพลั้งเผลอเนาะมือลอย รวมถึงการใช้เครื่องมือ ที่ผิดประเภท นะแล้วก็ไม่เหมาะสม นอกจากนี้ก็ยังทำให้งานที่ได้ออกมาเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็ขาดมาตรฐานในที่สุด แล้วก็สินค้าตัวนั้นก็ไม่สามารถจัดจำหน่ายได้เนาะ โอเคแล้วก็มีการมีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยงขั้นตอนเนาะ แบบทำงานจนเป็นชำนาญแล้วอะขั้นชำนาญแล้วก็แบบลัดขั้นตอนไปบ้าง เนาะก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน อ่ะโอเค รวมถึงมีสภาพจิตใจเนาะ ที่ สภาพร่างกายจิตใจไม่พร้อมทำงานเช่นอะไรบ้าง ป่วยอ่อนเพลีย เนาะหรือนอนไม่เพียงพอขาดสมาธิในการทำงาน โอเคต่อไปประการต่อไปก็คือจากสภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัยเนาะ สภาพการทำงานที่แบบก็รวมถึงสถานที่บรรยากาศการทำงานการวางผังโรงงาน การวางผังสถานที่เครื่องมือเครื่องจักรชำรุด พื้นที่ทำงานสกปรก เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัยทั้งหมด โอเค ผลกระทบ ต่อไปเราไปดูผลกระทบที่เกิดจากความไม่ปลอดภัยในการปฏิบัติงานเนาะ เอ่อเมื่อเมื่อผู้ปฏิบัติงานได้รับอุบัติเหตุจากการปฏิบัติงานแล้วเนี่ยก็จะให้ก่อให้เกิดความสูญเสียชีวิตทรัพย์สินเนาะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ อันดับแรกที่เกี่ยวข้องคือใครผู้ประสบอุบัติเหตุเองและครอบครัวเนาะอันนี้ก็ถือว่าได้รับผลกระทบโดยตรง ก็คือได้รับบาดเจ็บบางรายก็อาจจะเสียชีวิตในขณะทำงาน เนาะ เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาล จนเสียอวัยวะในร่างกายจนเป็นทุพพลภาพหรือบุคคลพิการเนาะก็จะขาดโอกาสในการประกอบอาชีพต่างๆได้ จนถึงขั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะเสียสุขภาพจิตเครียด เนาะ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาทางด้านจิตใจที่ตามมาอ่ะอันนี้ผลกระทบโดยตรงเลยนะ อ่ะสองใครได้รับผลกระทบอีกเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานเกิดการเสียขวัญเนาะเสียกำลังใจในการทำงานเกิดความหดหู่แล้วก็ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยลดลง ประสิทธิภาพงานลดลงคุณภาพงานลดลง อ่าแล้วงานที่ได้ออกมาก็ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ขายไปได้ในที่สุดเนาะ อ่าสาม สามก็คือหัวหน้างานเนาะ หัวหน้างานในที่นี้ ได้รับผลกระทบยังไง ซึ่งหัวหน้างานเนี่ยก็เขาก็ทำหน้าที่เนาะในการดูแลควบคุมลูกน้องหรือผู้ปฏิบัติงานนั่นแหละ เนาะ แล้วก็รวมถึงมีการ โอเคมีหน้าที่ในการควบคุมพนักงานเมื่อกี้เราพูดไปเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยก็เป็นความบกพร่องในการควบคุมพนักงานเนาะ ถือว่าเขาหัวหน้างานปฏิบัติงานได้ไม่ดี นั่นเอง ก็ต้องเสียเวลาในการสอบสวนวิเคราะห์หาสาเหตุต่างๆในการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำรายงานผล เนาะทำรายงานผลไปให้ผู้บริหารระดับ สูง แล้วก็อะไรอีกเสียค่าใช้จ่ายในการสรรหาพนักงานใหม่มาทดแทนคนเดิมเนาะ อ่ะสี่ผู้ได้รับผลกระทบก็คือเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการอ่ะได้รับผลกระทบยังไงผลผลิตลดลงการทำงานลดลงเสียค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเช่นอะไรมากค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเงินชดเชยต่างๆค่าวัสดุค่าซ่อมแซมเครื่องจักร เนาะรวมถึงค่าปรับในการส่งงานล่าช้าให้กับ คนซื้อเนาะ แล้วก็ผลกำไรลดลงตามมา แล้วก็ขาดทุนได้ในที่สุด อันนี้เจ้าของธุรกิจก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน อ่ะสุดท้ายใครได้รับผลกระทบอีกก็คือสังคมแล้วก็ประเทศชาติเนาะ อันนี้ก็ถือว่าได้รับ อุบัติภัยร้ายแรงที่เกิดขึ้นภายในประเทศ เนาะก็จะส่งผลกระทบต่อสังคม ประเทศชาติ ประชาชนก็จะเกิดการเสียขวัญเสียกำลังใจ แล้วก็ <coughs> นักลงทุนต่างชาติเนี่ยขาดความเชื่อมั่นเนาะ แล้วก็เสียภาพพจน์เสียเสียชื่อเสียงที่ดีของประเทศชาติอีกด้วย นักลงทุนไม่มาลงทุนด้วยเนาะ ก็จะขาดกำไรตรงนั้นไป ก็คือจะได้รับผลเสียที่ตามมา อ่ะ ต่อไปผลกระทบไปแล้ว เรามาดูหลักการกันต่อเนาะ หลักการของความปลอดภัยต่างๆ หลักการความปลอดภัย ก็แบ่งได้ทั้งหมด สามประการเนาะ ประการแรกก็คือด้านของเศรษฐกิจเนาะ อ่าก็คือการจัดการด้านความปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบด้านเศรษฐกิจนั่นเอง หนึ่งก็คือค่าตอบแทนคนงานเนาะ ในรูปของอะไร ในรูปของประกันเนาะก็จัดค่า จัดทดแทนค่าจ้างแล้วก็ประสิทธิ รวมถึงสิทธิประโยชน์ทางการแพทย์ต่างๆให้กับพนักงานที่ได้รับบาดเจ็บนั่นเอง รวมถึงพิการแล้วก็เสียชีวิตได้ในที่สุดนะ สองก็จะเป็นการเศรษฐกิจเนาะก็จะเป็นการรักษาพยาบาล ก็จะเป็นการกระบวนการติดตามเพื่อให้บริษัท ประกันอุบัติเหตุเนี่ยเข้ามาดูแลเนาะ แล้วก็ โอเค สามก็จะลดการสูญเสียการผลิตลงได้ เมื่อผู้ปฏิบัติงานมีสุขอนามัย ที่ดีมีความปลอดภัยในการทำงาน ก็จะส่งผลให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพเนาะสร้างผลผลิตได้มากขึ้น แล้วก็ลดความเสียหายของอุปกรณ์ลงได้ อ่ะ ประการที่สามเนาะ ก็กฎหมายก็จะมีการ ชดเชยแรงงานต่างๆ ก็จะมีกฎหมายที่มีผลดีทั้งต่อผู้ปฏิบัติงานแล้วก็เจ้าของกิจการ นั่นเอง อ่ะสามด้านคุณธรรม ก็คือสร้างความปลอดภัย ให้สร้างความปลอดภัยในการทำงานอย่างถูกต้องเนาะทำให้คนงานเนี่ยมีกำลังใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เกิดการรักในองค์กรในที่ตามมาเนาะ อ่ะโอเคต่อไป อ่ะส่งเสริมเนาะส่งเสริมยังไงส่งเสริมความปลอดภัยในการปฏิบัติงานเนาะโดยหนึ่งเนี่ยก็จะสร้างความตระหนัก เนาะให้ผู้ปฏิบัติงาน ก็คือเอ่อใช้หลักการของ สี่ เอ เข้ามา เนาะ <coughs> อันแรกก็คือสร้างความตระหนัก หรือ awareness awareness ตัวนี้ก็คือโดยพยายามให้ บุคคลจำนวนมากเนี่ยพูดถึงความปลอดภัยให้มากที่สุด เนาะให้มีความตระหนักอยู่เสมอว่าเราต้องมีความปลอดภัยนะถ้าเราไม่มีความปลอดภัยเนี่ย สาเหตุที่ตามมาสาเหตุของอุบัติเหตุที่ตามมาคืออะไรและอุบัติเหตุนั้นๆที่ได้รับมาส่งผลยังไงต่อร่างกายต่อคนรอบข้างบ้าง เนาะอันนี้ก็คือสร้างความตระหนักให้กับ ผู้ ปฏิบัติงานเป็นต้น การยอมรับ acceptance acceptance ตัวนี้ ก็จะเป็น ให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยมีความรู้สึกยอมรับ โอเคเมื่อโปรแกรมความปลอดภัยส่งผลส่งผลต่อตนเองอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดความปลอดภัยที่ตามมาเนาะ สามก็คือการปฏิบัติ ปฏิบัติ application ตัวนี้ เนาะก็คือมีผู้ปฏิบัติงานเนี่ยมีส่วนร่วมต่อโปรแกรมความปลอดภัยเนาะก็มีการทำกิจกรรมต่างๆเนาะ โดย โดยร่วมปฏิบัติกันเป็นทีมเนาะ อย่างเช่นมีการจัดกิจกรรม หรือจัดประกวดหน่วยงานที่สะอาดเนาะ การทำกิจกรรมห้าสออย่างนี้เป็นต้น อ่ะต่อไปเป็นการสร้างนิสัยใหม่ โอเค Assimilation เนาะ of new habit ตัวนี้ก็จะเป็นการสร้างนิสัยใหม่ให้ มีบุคลิกหรือมีทัศนิทัศนคติที่ดี เนาะในการทำงาน มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โอเคอันนี้ก็จะเป็น สี่ เอ ที่กล่าวไปข้างต้นเนาะก็จะเป็นหลักการส่งเสริมความปลอดภัยในการปฏิบัติงานในอาชีพได้เนาะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นแนวทางการส่งเสริมความปลอดภัยให้องค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จ นั่นเอง อ่ะโอเคหนึ่งก็จะเป็นการผสมผสานกิจกรรมเนาะ แล้วก็ส่งเสริมความปลอดภัยเข้าไปกับระบบบริหารเพื่อควบคุมความสูญเสียนั่นเองเช่นอะไรติดโปสเตอร์ประกาศจัดกิจกรรมประกวดเนาะหรือการจัดกิจกรรมใดๆก็ได้ที่สอดคล้อง เนาะแล้วก็ต้องมีการติดตามผลการจัดกิจกรรมนั้นๆด้วย สองก็คือให้ความสำคัญกับข่าวสารข่าวสารด้านสาเหตุ ของอุบัติเหตุเฉพาะเนาะ เช่นอะไรการสวมหมวกนิรภัยการขับรถเร็ว เนาะการปิดน้ำปิดไฟเพื่อประหยัดพลังงานอ่ะอย่างนี้เป็นต้น สามก็จะเป็นการกำหนดเป้าหมายการส่งเสริมความปลอดภัยที่เฉพาะเจาะจงนะอันนี้ก็คือเจาะจงเข้าไปอีกเนาะเจาะจงในการทำงานว่าพิจารณา พิจารณาเป็นด้านๆไปเลยว่าด้านไหนเขาเนี่ยไม่มีความปลอดภัยในองค์กรแล้วก็รีบแก้ปัญหานั้นทันที เนาะ แล้วก็สร้างพฤติกรรม ที่ปลอดภัยให้กับผู้ปฏิบัติงานด้วย อ่ะต่อไป เพิ่มความเข้มข้นด้วยความหลากหลาย อ่าเช่นอะไร เช่น ติด ข่าวสารบนบอร์ดเนาะบอร์ดตัวนี้ก็จะติดอยู่หน้าทางเข้าจุดทานข้าวก็ได้ ทางเข้าออกอาคารก็ได้ เนาะเพื่อ ผู้ปฏิบัติงานผ่านไปผ่านมาก็จะ เห็นบ่อยๆขึ้นเนาะก็ทำให้เกิดการปลูกฝังได้นั่นเอง อ่ะห้า ก็มีการกิจกรรมการรณรงค์ต่างๆเนาะยกเออในหนังสือก็จะยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมห้าสอ เนาะการประกวดคำขวัญและความและความปลอดภัยการบรรยายพิเศษการจัดนิทรรศการเนาะ การรณรงค์ให้ใช้อุปกรณ์คุ้มครองและความปลอดภัยส่วนบุคคล การทำแผ่นป้ายแสดงสถิติ ของอุบัติเหตุแล้วก็หรือจะเป็นป้ายประกาศก็ได้ การเผยแพร่บทความในวารสาร การรณรงค์โดยโปสเตอร์และก็สัญลักษณ์ความปลอดภัยนั่นเอง หรือจะเป็นการตอบปัญหาการจัดกิจกรรมขึ้นมาแล้วก็มีกิจกรรมของการตอบปัญหาชิงรางวัลด้วยเนาะ แล้วก็มีการทัศนศึกษา ในสถานประกอบการอื่นที่ได้รับรางวัลเนาะ การจัดการดีเด่นด้านความปลอดภัยนั่นเองก็ให้เขาไปศึกษาดูงานของ บริษัทอื่นของโรงงานอื่นเนาะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมการรณรงค์ต่างๆนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นการเน้นเชิงบวกเนาะ เน้นเชิงบวกต่างๆให้กับผู้ปฏิบัติงาน ถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้แล้วสิ่งที่ตามมามันดีนะ อะไรอย่างเงี้ย สร้าง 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 ทัศนคติดีๆทางบวกให้กับผู้ปฏิบัติงานเป็นต้น อะไรอีก การส่งเสริมบริเวณที่ต้องการควบคุมปัญหาเฉพาะจุด เนาะ ก็คือเมื่อเกิดปัญหาเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยขึ้นแล้วเนี่ย หรือต้องการให้ปฏิบัติ เพื่อความปลอดภัยเฉพาะจุด โอเค อันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น ควรจับราวบันได ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่างระดับ เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ อันนี้ก็คือ ควบคุมปัญหาเฉพาะจุดไป การยึดหลักป้องกัน หลักป้องกันในที่นี้ก็คือการสื่อสารเนาะที่มีประสิทธิภาพก็จะช่วยเพิ่มการจูงใจให้ผู้ปฏิบัติงานได้ รวมถึงการมีส่วนร่วมในการ จูงใจ การสนับสนุนต่างๆ การตอบสนองซึ่งกันและกัน การเติมเสริมพฤติกรรม การกระทำซ้ำๆเนาะ ก็จะเกิด การจดจำได้มากขึ้น จนติดเป็นนิสัยของผู้ปฏิบัติงานได้ในที่สุด นะ อ่ะโอเค ไม่ว่าจะเป็นการมุ่งเน้นที่ปัญหาวิกฤต การประเมินส่งเสริมความปลอดภัย อ่ะอันนี้ทั้งหมดก็จะเป็นตัวของแนวทางการส่งเสริมความปลอดภัยในองค์กรเนาะ ให้ประสบความสำเร็จได้ในที่สุด อ่ะต่อไปก็จะเป็นตัวของประโยชน์ ประโยชน์เมื่อเราจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการปฏิบัติงานเนี่ย ประโยชน์ที่ตามมาก็เลย หนึ่ง พนักงานเนี่ยมี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เนาะ ไม่ถึงไม่มีอุบัติเหตุ ไม่บาดเจ็บ ไม่พิการ แล้วก็ไม่เสียชีวิตนั่นเอง แล้วก็ไม่ส่งผลด้านลบต่อครอบครัวที่ตามมาเนาะ สอง ก็จะเป็นการเพิ่มผลผลิต โอเค สินค้าที่ได้ออกมามีคุณภาพได้มาตรฐานเนาะ ผลิตได้มากขึ้น ส่งทันลูกค้านั่นเอง ค่าใช้จ่ายลดลงเนาะ ค่าใช้จ่ายลดลงจากอะไร จาก ลดตัวของอุบัติเหตุลง ไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมแซมเครื่องจักร ค่าอุปกรณ์เสียหายเนาะ แล้วก็ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงเช่นกัน สี่ เพิ่มกำไรเพิ่ม กำไรเพิ่มขึ้นเนาะ เมื่อเราส่งงานมีคุณภาพเนาะส่งทำผู้ปฏิบัติงานทำงานได้ทำสินค้าได้ทันเวลาผู้สั่ง อ่ะก็ได้กำไรเพิ่มมากขึ้นเนาะ ลดการสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ นั่นเอง ภาพลักษณ์ขององค์กรดีขึ้นเนาะ ส่งผลให้อ่ะสิ่งที่ตามมาเศรษฐกิจของประเทศชาติโดยรวมดีขึ้นนักลงทุนมาทำธุรกิจด้วยมากยิ่งขึ้น เนาะ นักลงทุนมีความเชื่อมั่นนั่นเองแล้วก็สิ่งที่ตามมาก่อให้เกิดการจ้างงาน เนาะเพิ่มมากขึ้นลดสภาวะของคนตกงานได้ด้วยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งหมดเนาะคร่าวๆวันนี้ก็จะได้ตัวของ หลักการ ความปลอดภัยปัจจัยที่ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลสภาพแวดล้อมเครื่องมือเครื่องจักร อ่ะ ผลกระทบด้านไหนบ้างมีทั้งหมดห้าด้านเนาะ หน้าหกไปอ่านเพิ่มเติมเอาได้ อ่าโอเคประโยชน์ในการนำจัดการอาชีวอนามัยมาใช้งานเนี่ยมีประโยชน์ยังไงเนาะ อ่าการบ้านเช่นเคยอ่าทำตอนที่หนึ่งมีช้อย กาทั้งหมดยี่สิบข้อตอนที่สอง ตอนที่สองเขียนตอบสิบข้อเนาะแล้วก็เพิ่มเติมทำใบงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ให้ครูด้วย ใบงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ในที่นี้ก็คือเขาให้เขียนลักษณะงานที่ไม่ปลอดภัยในกรอบสีเขียวทางด้านซ้ายเนาะแล้วก็งานที่ไม่ปลอดภัยทางด้านขวา ไม่ว่าจะเป็นของตัวบุคคลตัวของสภาพแวดล้อมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงาน สำหรับวันนี้นะคะ มีใครสงสัยตรงไหนไหม มีใครสงสัยตรงไหนไหมเอ่ย อ่ะโอเคถ้าไม่มีใครสงสัยแล้ว โอเคเจอกันสัปดาห์หน้านะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ